จิ้งจอกเฒ่า 20 สิงหาคม 2568 ความจริงที่อยู่ตรงหน้า จิ้งจอกเฒ่า ตลาดหุ้นไทย มีสภาพเป็นอย่างใด ไม่ต้องถามจากใคร นักลงทุนทุกคน เห็นได้จากความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้าเล่นได้ก็เล่น ถ้าเล่นหุ้นแล้ว โอกาสเสียมากกว่าได้ ก็ไม่ควรไปเสี่ยงให้เจ็บเนื้อ เจ็บตัว ด้วยอีกหลายเดือนกว่าจะสิ้นปี ยังมีเวลาอีกมากมายสำหรับการลงทุน โปรดระวัง XBIO วันนี้นักเก็งกำไรหน้าใหม่ ถ้าจะเล่นจะเก็งกำไรหุ้น X Bioscience หรือ XBIO เดิมชื่อ Wow Factor หรือ W ก็ควรใช้ความระมัดระวังการเก็งกำไรด้วยจาก 15 สตางค์ 16 สตางค์มาล่าสุด ก็อยู่ที่ 35 สตางค์ ขณะที่งบไตรมาส2/68 เป็นขาดทุนสุทธิ 78.64 ล้านเทียบปีก่อน ขาดทุนสุทธิ 45.15 ล้านบาท ส่วน 6 เดือนแรกปีนี้ ขาดทุนสุทธิ 143.84 ล้านบาท เทียบปีก่อน ขาดทุนสุทธิ 92.20 ล้านบาท อย่าโวย HANN โปรดอย่าโวบวาย HANN ด้วย หุ้นที่กรรมการอิสระและผู้บริหารบางท่านได้มีการจำหน่าย คือหุ้น IPO ที่ท่านได้ซื้อในฐานะนักลงทุนในราคาหุ้นละ 0 บาท 70 สตางค์ เท่ากับผู้ถือหุ้นทั่วไป จึงสามารถซื้อขายได้ตามปกติ และมีจำนวนรวมกันเพียง 1 ล้านกว่าหุ้น ซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนหุ้นทั้งหมด 560 ล้านหุ้น และก็เคยบอกไว้ ผู้ถือหุ้นเดิม ยังล็อกอัพหุ้นเดิมรวมติดไซเลนไม่สามารถซื้อขายมากถึง 96% โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE